สวัสดีค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ8 โมง 8 โมงครึ่งแล้วค่ะ ป้านิดปล่อยไก่ป่ะนี่ เดี๋ยวก็ ปล่อยแล้วก็ต้อง บ่ให้เสียเที่ยวป้านิดว่าขอสักหนึ่งคลิป ช่วงเช้าก่อน เป็นหยัง <laughs> ปล่อยแล้วต้องมาเบิ่งได้นี่ บ่ได้ เพิ่นเริ่มจะท่าตีท่าต่อยกันแล้วเบิ่งเด้อค่ะเด้อเนี่ยดักคือบ้านป้านิดบรรยากาศช่วงเช้าๆเฮ็ดงานบ้านไปนำ แล้วก็คุณนะคะตัวขาวป้านิดปล่อยหมดเลยค่ะ เดี๋ยว ทำงานบ้านไปนำปล่อยไปนำเดี๋ยวป้านิดรีวิวไก่ให้เบิ่งนำ นี่ค่ะช่วงบรรยากาศตอนเช้านะคะ ที่บ้านป้านิด เลี้ยงกันจั่งซี่ล่ะค่ะ ขอหนึ่งคลิปป้านิดว่า <laughs> สบายดีกันนะคะเนาะ ทุกๆคน เบิ่งให้เพลิดเพลินกันก่อนเด้อค่ะเด้อ ต้องจ้องเบิ่งสองตัวนั้นนำ นี่ค่ะ มีตัวเล็กๆเด็กน้อยก็อยู่ร่วมกันเบิดละค่ะนั่น เดี๋ยว มื้อนี้ป้านิดสิขอสักสองคลิปสามคลิปอยู่นี่อันนี้จะเป็นคลิปแรกเลย นะคะเนาะพี่ดวงพี่ดวงไม่เอาลูก นี่ค่ะคือลูกๆป้านิดเด้อนี่ เบิ่ง ตอนเช้า FC บอกว่าให้ป้านิดถ่ายไก่ให้เบิ่งเนี่ยตัวสีขาวๆเนี่ยค่ะ ตัวสีขาวๆ ตัวสีขาวๆนะคะเนาะเดี๋ยวตัวสีขาวนี่เดี๋ยวป้านิดสิรีวิวให้เบิ่งอีกทีนึงนะคะเด้อตัวนี้เบิ่งให้ไปทั่วๆก่อน ขอหนึ่งคลิปขอหนึ่งคลิป ท่านคราวท่านคราวลูก พอไก่ของป้านิดค่ะ ขอหนึ่งคลิปนะคะ ท่านคราวท่านคราว มึงปงมึงเป็ดให้ไปนิดน้ำในเด้อค่ะเลี้ยงน้ำกันนะคะ นั่นเด็กน้อย เอาเบิ่งก่อนโอ้อยู่คนละฝากเดี๋ยวพาไปเบิ่งเด็กน้อย เอาบ่เป็นเด็กน้อยพอหนึงป้านิดก็ว่าเป็นหยัง พอหนึงค่ะพอหนึง รีบร้อนเดี๋ยวป้านิดเช้าขึ้นมา <laughs> รีบร้อนรีบร้อนอ้าวเพิ่นขึ้นไม่ทายได้นี่อะทายเพิ่นเนี่ย เบิ่งเด็กหน่อย นี่คือบรรยากาศบ้านป้านิดเด้อค่ะเด้อ เขาเคี่ยม เดี๋ยวก่อน แนมก่อนอยู่บ่ บ่ได้เพิ่นเดี๋ยวสิโป้งปังโป้งปังกัน พอหนึ่งกินค่ะญี่ปุ่นค่ะ กินญี่ปุ่นพอหนึ่ง พอใหญ่เพชรกับเธอเลยอยู่หมองพุ่นละในบ้านพุ่น เบิ่งเจ้าขาวไปก่อน มี FC หลายคนเราสนใจเจ้าขาวนี่ งามค่ะ งามเจ้าขาว งามทุกตัวละบ้านป้านิดอะ <laughs> งามทุกตัวเด้อไก่บ้านป้านิดน่ะ ถ้าบ่งามกะ FC ก็สิบ่ขอเบิ่งหนักนะเดี๋ยวป้านิดสิจะไปเบิ่งไกลๆเด้อค่ะเด้อเอาไว้ตอนสายๆก่อน เอาขึ้นมาได้เด็กน้อยก็ได้ บ่ต้องไปที่คลองค่ะตอนนี้ ขึ้นมานี่พ่อหยัง รอถ่ากินข้าวจากแม่ รอถ่ากินข้าวจากแม่ เมืองลูกป้านิด นี่คือความสุขของเด็กน้อย <laughs> เอาตัวใดเดี๋ยว บ่ต้อง พ่อแจ้ค่ะนั่นคือพ่อแจ้ พ่อแจ้เด้อค่ะเด้อลูกชายบ่สู้ดอก พ่อแจ้เพิ่น ลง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 ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แม่ได้สักคลิปก่อนลูก เดี๋ยวเสียวเขาให้กิน แม่ไก่ค่ะนั่นน่ะแม่หัวเถิก แม่หัวเถิกเดี๋ยวก่อนเอาพอแจ้ก่อนนะค่ะเด้อพอไก่ อะไรน้อง ไปอยู่กันตรงนั้นแหละคุณลูกปานิดเดี๋ยว จักหน่อยก่อน อ่ะลูกปานิดจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย เล่นกันสนุกสนาน นี่คือ พ่อแจ้นะคะพ่อไก่ มีสายเหนียวเต็มตัวเลยค่ะตัวนี้ ตัวนั้นคือแม่หัวเถิกละกาแม่สวยนะคะแม่สวยจะมีลูกเขานั่นนะคะตัวนี้น้อย <coughs> ยืนอยู่หันละ อันนั้นกะ เป็น ไก่5 เดือน6 เดือน ที่ FC เพิ่น คือสิอยากได้ แต่เดี๋ยวปานิดค่อยสิเว้าให้ฟัง เกี่ยวกับการขนส่งไก่นะคะ ปานิดบ่ได้ส่งไก่มาตั้งหลายปีแล้วค่ะ 3-4 ปีแล้วเอา เป็ดกระไดเนาะ ยังบ่เห็น แม่เขามัน ดาราประจำบ้านป้านิดได้เนี่ยแม่เขามัน นี่แม่เขามัน นั่นยืนอยู่นั่นค่ะแม่เขามัน นั่นคือแม่เขามั่นค่ะ ต้นตำรับของบ้านป้านิด happy day เลี้ยงกันมาโดนดีแล้วออกลูกออกเต้าเต็มหมดเลย แม่เขามั่นนี่มีพี่น้องเขาเด้อค่ะเด้อ ชื่อว่ากระท่อน สายเลือดเดียวกันเป็นพี่เป็นน้อง <coughs> ได้มาอีกช่วงหลังแต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตแล้วแม่กระท่อนนั่น ก็ออกลูกออกเต้านี่แหละค่ะนี่แหละออกมาซุ้มนี่แหละ เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเขา เนาะค่ะเนาะ โอ้ คลิปนี้ป้านิด เบอร์โทร เดี๋ยว บางคนว่าไปได้บ่ได้เดี๋ยวป้านิดต้องไปถามลูกสาวก่อน ว่าเป็นหยัง FC ที่ว่าเพิ่นสิไปทางไลน์หรือไปบ่ได้ เนาะค่ะเนาะน้องอุ้ยพันขายาย พันขายายลูก ให้ชมบรรยากาศ พ่อบ้านก็เอาถุง มาใส่ไอ้ เอาน้องขยับที่ลูก อีหยังก็ อันนี้ไหม แหมันมาเพิ่นวานแหล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็บ่ได้เก็บให้ป้านิดเด้ นะคะนะ ได้โอกาสอ้าวรีวิวให้เบิ่งเลยค่ะ รีวิวให้เบิ่งเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย รีวิวให้เบิ่งเลย โอวัลตินลูก นั่นได้ภาพโอวัลตินไปน้ำ <laughs> ตัวขาวตัวดำ น้องน้อง ไม่ขึ้น ลูกป้านิด เนี่ยค่ะ ถือโอกาสให้เบิ่งเลยดีกว่ามาลูกมา กุ๊ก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  ออกจากตรงนั้นติที่ลูกตรงนั้นแหละ ให้เพื่อนได้เห็นตัวใกล้ๆ อย่าเพิ่งลบกันนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง คลิปป้านิดบ่ได้ตัดต่อเด้อค่ะเด้อ บ่ตัดต่อ เพราะว่าป้านิด ช่วงนี้บ่มักการตัดต่อค่ะ เพิ่นอยากเห็นกะ ให้เห็นตัวชัดๆย่างๆนี้จ้ะล่ะลูก กุ๊ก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  เด็กน้อยตัวสีขาวมีสองตัวค่ะตัวนั้นก็คือสิตัวผู้ เด็กน้อยค่ะ รูปทรง ไหนมาดูที่ลูกมากุ๊ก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 ได้ละค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกครับลูกครับลูกครับหันหน้ามาดีๆที่ละพ่อ เป็นกล้องหลังค่ะ <laughs> จับอยู่ผู้เดียวป้านิดให้เบิ่งหน้าตาจักหน่อยกัน หันหน้ามาสิครับอย่าสิดิ้น ลงดังสีเลยอย่าสิดิ้นลูก ให้เบิ่งหน้าตาเพิ่นใกล้ๆนะคะนะ หันมา หน้าตาเพิ่นใกล้ๆ เลือดฝาดีได้เพิ่น เอา ปั๊บ ยับออกไปเลย เออนั่นแหละไป เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้านิดก็ขอไว้ แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปให้ อาหาร ซุ่มไก่พวกนี้ก่อน เดี๋ยวจะมีคลิปอีกค่ะ ไปวันนี้ป้านิดเจ็ดสองสามคลิปแล้วเพราะว่าเอาให้คุ้ม บ่ไปกินไก่ได้เพิ่น เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม คลิปนี้ป้านิกะ ขอขอบคุณและก็ขอบใจด้วยค่ะเด้อ FC ทั้งหลาย ที่เขามาชมเขามาติดตาม ขอบคุณและสวัสดี